สองต่อ เดี๋ยวท่านประธานขึ้นด้วยเลยประธานเรา
เราต้อง ใจ ที่เราสุข ที่จะทำบุญไว้กับน้อง จะลา ก่อนมาน้องจากคนดี ที่จากน้องไป ใจสำนึก จะริตน โอ้ย มาตาย อโหสิกรรมเถิดมานะพี่ฟังไป มีพบกันชาตินี้อย่าได้ งา อ้าววันนี้มาร่วม งาน กิจกรรมเชิญที่ครับ เชิญกำนันต่อ เร็วๆ ขอให้ร่ำรวยทุกคนเนาะมาทำบุญแล้วขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วแต่ครับ ที่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตพวกเจ้า หากพวกเจ้า ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ขอให้ร่ำให้รวยทุกคนครับขอให้มีความสุขความเจริญนะครับมาทำบุญแล้วครับ ขอให้มั่งมีสีสุขครับความรอดปลอดภัยทุกคนครับ โอ้โหเชิญกำนันครับ สาวลูกสองเพลง จบแล้วจบแล้วเชิญท่านกำนันหน่อย สนุกกันต่อนะฮะ
กว่าจะรู้ ว่าเธอมีลูกสอง รักเราจึงต้อง ถลับไปแล้วครึ่งตัว เพราะเธอไม่บอกว่าเธอมีลูกผัว ตัดใจรักจนเมามัวคิดว่าสดรักลงไป
หมด สติใจลุ่มหลง
ใช่
ลง มือ ที่ต้องเดินได้มาเลย
สุดหักอารมณ์ตากรมเยี่ยมใช้ไร
ขอบคุณมากสำหรับพี่สาว
แม่คุณเป็นลูกสาวใคร ทำอย่างไรจะได้เธอมาครอง
ทำใจให้ถูก เป็นลูกจะคือว่าแม่
ความรักเลยแย่พันแปรเป็นแม่ลูกสอง ต้องขออำลา ไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนเจ้าของ มองใจเศร้าในอารมณ์
ก็จะรู้ ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักสองคุณหมอพี่ต้องตรง
เป็นน้ำพึ่ง เมื่อคลึงกับได้ถึงผม ขอลาเอวกลมไม่คุ้มกว่าโดนลูกปืน
ยกเลยครับ เพื่อไอ้ไขมันจะได้ออกจากร่างกายเราบ้าง เหงื่อครับเหงื่อ
วันนี้อากาศเป็นใจนะไม่มีแสงแดดเลย
ฝนก็ตกก็ ทำใจให้ถูก เป็นลูกจะคือว่าแม่
ถ้า
ความรักแย่ แปลกแม่ลูกสอง
ก็อำลาไม่กล้าถอยหลังลงคลอง รักคนเจ้าของ มองใจเศร้าในอารมณ์
เมื่อพี่รู้ ว่าเธอมีลูกสอง เป็นรักน้ำรองคุณหมอพี่ต้องตกลง
เป็นน้ำพึ่ง เมื่อถึงกับได้ถึงผม
มารางวัลมา
ขอลาแก้วกลม
รางวัล พี่สาวเรา
ไม่คุ้มก็โดนลูกปืน
ครับ รับรางวัล
สงสัยต้องคืนให้ วงดนตรีสายบอกแล้ว
เราให้ท่านประธานครับผมประธานสภาก่อนครับผมก็หนึ่งบทเพลงแล้วกันสำหรับกลับมาทำไมครับผมนะ
ขอบคุณครับขอให้มีความสุขเลยครับขอบคุณ ครับ ครับ
ขอบคุณสำหรับท่านนายกท่านกำนันด้วยครับผมขอบคุณมากครับผม ประธานสภาก็อุ้มเพลงแล้วกันครับผมกลับมาทำไมจ้าเฮ้ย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 
ขอบคุณท่านนายกด้วยกันแล้วกันนะคะในช่วงนี้ค่ะ
บ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับมา วันจะไปไม่ลาดีนะ
ไปกับหนุ่ม
ข้างหลัง มันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเที่ยวขาไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขเสกกล่าวกลับมา ทำไม คงโดน
ทิ้งไปหรือไงเจ้า จะเศร้ามา คุณนาย
ไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมว่าเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสน่ห์ไกลโอ้ย ใครก็รู้ ดี ตัวตลาดจะมี
มีความหมายคืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
มาทำไมอาบ้านนาละนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ดีนะไปกับนมเมืองหลวงที่คนข้างหลังกำลังน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าอทิ้งเที่ยวขาไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขเสกกล่าวกลับมา ทำไม ผมโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าที่เดินหน้าเศร้าหมดอายนึกว่าเป็นคนนายไปแล้วนอแก้วฉันจำได้ไหมว่าเป็นคนนายกี่วันฉันน่าสงสารสนีก็ไหลอ้อยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาทางหน้าดีกว่าคนสวยหาคนรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมายเดินอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสดใส ยังคิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ ไม่ว่า
ครับผม ขอบคุณครับตบ เสียงตบมือครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณท่านประธานด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม ช่วงนี้เรากลับสู่รอบเหมาแล้วกันฮะรอบเหมาของคุณกันนิกานะฮะมนทาทิพย์นะฮะประมาณ20รอบแล้วก็รอบเหมาของคุณแม่เพ็ญศรีประมาณ20รอบแล้วก็รอบเหมาของ นะฮะ คุณผู้ใหญ่ นะฮะผู้ใหญ่สมบูรณ์นะฮะเมธาหมู่11นะฮะเหมามา100รอบแล้วก็รอบเหมาของคุณ สุนันทานะฮะอินตะ จอมวงน่าจะใช่นะฮะเหมามาอีก100รอบครับแล้วก็รอบเหมาของคุณแสงทองนะฮะใจวันประมาณ20รอบครับผม
ครับผมช่วงนี้ครับผมสนุกสนานกันต่อครับผมน้อง ธนโชติครับผมโบเล็กช่างทรงครับผมกระจกอลูมิเนียมรับติดตั้งกระจกอลูมิเนียมครับผมบานเลื่อนบานสวิงบานกระทุ้งบานเกล็ดครับผมมุ้งลวดครับผมเหล็กดัด กันออฟฟิศประตูเหล็กดัดครับผมฝ้าชีบาฝ้าฉาบเรียบครับผมติดต่อได้ครับผมเนาะธนโชติช่างทรงครับผมกระจกอลูมิเนียมกันแล้วกันนะฮะสำหรับช่วงนี้ครับผม ช่วงนี้จัดเพื่อชีวิตให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสักหนึ่งบทเพลงสองบทเพลงกันแล้วกันนะครับผมเนาะ
เพื่อชีวิตกันสักหนึ่งบทเพลงนะครับ ลูกทะเลพาเรื่องราวทะเล ริมทะเล หัวใจชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีละปะการัง แต่ก็พังหายไปแล้วใจเอ่ยคน
ทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปากการังเป็นทิว ที่กินทะเลสุขคนสุข ทะเลสิ้นคนเศร้าจนเหงาตาย
ทะเลก็มีชีวิต
ชีวิต
ทะเล ก็มีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวสัตว์ป่าตึงกันไหม เธอไปส่งเสียงหน่อยสิ
โยกโยกเฮ้ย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  ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือนคอยย้ำเตือนว่าทะเล จะหลีกเล่น ใต้ทะเลต้องลงตายหลายชีวิตเพราะคนผิดโหงทำลายนักชายฝั่ง
ทำทะเลให้คงเป็นทะเล น้ำทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง โลกทะเลจะได้ดูและไม่น่าข้ามโลกมนุษย์ก็จะยังคงน่าอยู่พร้อมกันครับผมพี่น้อง ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ แถวนี้คนโสดมีไหม เพราะมีโสดเสียงดังๆเฮ้ย
ทำไมโสดเยอะจังวะเนี่ย
ในวัดในวานะศีลข้อสี่นะ
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
มุสาวาทา พูดปดพูดเท็จไม่ได้นะฮะ
ฝากชื่นชอบเพลงไหนขอกันมาครับผมช่วยกันขอกันมาเยอะๆกันแล้วกันนะสำหรับช่วงนี้ครับผม ไม่ว่าจะเป็นสตริงและลูกทุ่งหมอลำแล้วกันนะ น้ำใสหาดสวยคนไปเที่ยวทะเล ก็มีแต่ความสุข
ทะเลก็มีชีวิต ทะเล ก็มีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไป ไปดำดูปะการัง
ทะเลก็มีชีวา
ชีวิต
ทะเลก็มีหัวใจ
หัวใจ
ไปเที่ยวทะเลกันไหม พี่น้องดูปะการัง
ยาวๆกันไปแล้วกัน
ขอกันมาตั้งแต่ตี 5แล้ว
ยังไงฮะ
หนึ่งอบตด้วยครับผมสำหรับปีใจเจ๊ก้าวใจด้วยครับผมขอกันมาประมาณอารมณ์สักหนึ่งบทเพลงสามชาติโจ๊ะมาตรฐาน ว่าเสียงลำมาน้ำพันผ่านลมหนาวลูกสองลงสาวละเตือนจากละฝัน พี่ชายนักพันกอดจูเกียงน้องสาวรับมีดกรีดยางเราชาวสวนยางแม้เราต้องไปตัดยาง
ว่าจากกายาปัดพอดลงนา สาวก็พี่มาเอาผม
เฮ้ยเฮ้ย
ลมเพื่อน้องสั่นละเล
ลมเพลงน้องสั่นละเล
สองมือน้องยิงแม่มองให้พี่ทาทา
ว่าภาษาเป็นมันขาดตรงที่ริมเรื่องน้องนิ่มในยุงรุมใจตอนคนพี่ชายน่าแอบมองน้องสาว
พี่ชายและแอบมองน้องสาว
เห็นเนื้อขาวขาวที่ทำให้เบาใจเสีย
เรามันข้าวไม่ปลามัน
เฮียเฮีย
เรามันข้าวไม่ปลามัน วางมีกรีดยางไปโลกจากกายา
ว่าจากกายานพันพาลมหนาวอบอุ่นกลิ่นเศร้าแม่กอดที่บ้าวกุกลิ้ม ลบเพลินน้องสันละลี
ลบพื้นละน้องสันละลิง
ส่งมือน้องอีกแม่บอกให้พี่ชาชา
ถ้าบาเพลงมันขาดตรงที่ริมเนื้อน้องนิ่มมันยุ่งรงไตตอง พี่ชายขึ้นของน้องสาวเฮียเฮีย
พี่ชายรักขึ้นห้องน้องสาว
เผลอไปได้
เอาอย่างเดียวเลยอะ
ที่ทำให้เบาใจเสีย
เรามันข้าวไม่ปลามัน ที่เรามันข้าวไม่ปลามัน
เฮีย
วางมีกรีดยางไปล้มจากไกลยานเอาสโลว์สักหนึ่งรอบกัน อีกรอบว่าจากกายานพันพาลมหนาวอบอุ่นกลิ่นเศร้าไม่กอดที่บ้าวกลบเล่ม ลบเพลินน้องสันละลี
คือละน้องสันละลิง
สองมือน้องอีกแม่บอกให้พี่ชาชา อาปาเตมาขาตรงที่ริม น้องน้องนิ่มนิ่มในยมรุมไตท้องพี่ชายนายแอบมองน้องสาว
พี่ชายละแอบมองน้องสาว
เห็นเนื้อขาวๆที่ทำให้บ่าวใจเสีย เรามันข้าวไม่ปลามัน ที่เรามันข้าวไม่ปลามัน ว่ามีกรีดยางที่ล้มจากและยันที่ก็อาจากไก่ยางละปันพาลงหนาวอบอุ่นกลิ่นเศร้าไม่กอดพี่บ่าวกลมกลืม ลำเพลินน้องสัมละลี
รบพื้นละน้องสันละลิง
ส่งมือดอกยิงไม่บอกให้พี่ชาชา อาปัดเตมันขาตรงที่ริม น้ำนองเนิ่มในยังรุมตายท้อง พี่ชายนายมองน้องสาว
พี่ชายละแอบมองน้องสาวเอา
เห็นเนื้อขาวๆที่ทำให้บ่าวใจเสี
พบกันนะ
ย ก็เรามันข้าวไม่ปลามัน ที่เรามันข้าวไม่ปลามันวางมีกลีดยางไปล้มจาก
กายา
กยาน
ช่วงนี้เราเหมาแล้วกันฮะ
ครับผม
ใช้หนี้ใช้สินนะฮะกับผู้ที่เหมามา รอบเหมาของร้านพรธิดานะฮะการไป